สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงของครึ่งแรกของคลิปนะครับ จะทำเป็นการอ่านภาพโดยภาพรวมความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวเมถุน ส่วนคลิปครึ่งหลังนะครับ จะเป็นการตรวจสอบ สาม สถานะ คือคนโสด คนมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ แล้วก็ในเรื่องของ ความรักของคนที่มีคู่แล้วชัดเจนแล้วนะครับ ก็สามารถตรวจสอบกันได้เช่นกันนะครับ ในคลิปครึ่งหลัง สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของภาพรวมของไพ่ในช่วงของเดือนนี้กันก่อนนะครับ ไพ่เนี่ยถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วเนาะ โดยภาพรวมของชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ อาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้ง มีในเรื่องของทัศนคติ มี มีในเรื่องของความคิดในเรื่องของความต่างๆนั้นสวนทางกันบ้างนะครับ อาจจะมีแนวโน้มของความคิดนั้นไม่ตรงกัน อาจจะมีในเรื่องของการที่เรากับคู่ครองคนรัก อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ อาจจะมีความคิดนั้นไม่ลงรอยกันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วถ้าเราใช้สติในการดำเนินชีวิตนะครับ เพราะว่าเราแบบพยายามทบทวนกับสถานการณ์ที่มันผ่านมาในอดีต แล้วนำมาปรับแก้ไข ก็มีแนวโน้มของการที่คุณกับคู่ครองคนรักนั้นก็ยังจะสามารถ ไปในทิศทางที่ดี อะไรที่เรายึดติดยึดมั่นมากเกินไป อะไรที่เรารู้สึกว่าเหมือนกับต้องใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง พยายามนิ่งเงียบแล้วลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้มากขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็พยายาม มองโลกในแง่ดีให้มากที่สุด รวมไปถึงในเรื่องของการที่ตัวเองจะต้องอยู่ใน ความคิดหรือในเรื่องของอยู่ในโหมดความรู้สึกที่มันต้องทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องอยู่ให้ได้นะครับ ประคองความรักความสัมพันธ์แล้วก็รักตัวเองให้มาก บางทีความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะมีแนวโน้มของการตอบโจทย์กับตัวคุณเองกลับมาคืนดีกันได้ในอนาคตข้างหน้าด้วยเช่นกันนะครับ ครับ เรามาลงลึกในเรื่องของรายละเอียดกันบ้างเนาะ ในช่วงของเดือนนี้นะครับ เราอาจจะมีในเรื่องของความมีทัศนคติ มีความคิด มีในเรื่องของความขัดแย้งกันบ้างกับคู่ครองคนรัก อาจจะดูไม่ค่อยลงตัว แล้วก็อาจจะมีความคิดที่สวนทางกัน มีทัศนคติ มีความขัดแย้งที่อาจจะต้องสู้รบปรบมือกันได้นะครับ อารมณ์ความรู้สึกอาจจะไม่นิ่ง ไม่แน่ไม่นอนสักเท่าไหร่ มีไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้น Five of Wands และไพ่ Nine of Swords เนี่ยเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่รู้สึกเหมือนคิดอะไรทำอะไรนั้นตัดสินใจที่รวดเร็วว่องไวจนเกินไป อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นมีความไม่ชัดเจนไม่เข้าใจกัน แล้วก็มีในเรื่องของการเอาชนะกันได้ประมาณนี้ มีไพ่ Five of Swords เกิดขึ้นด้วย Five of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่ตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็มีในเรื่องของความที่ไม่ชัดเจนต่อกัน อาจจะมีเกณฑ์ของการแบบเจ็บทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่า Five of Swords เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับพ่ายแพ้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเรามีในเรื่องของความกินแหนงแคลงใจกันที่มันไม่ถูกกันเนี่ยนะครับ พยายามดาวอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองลงนิดหนึ่งแล้ว พยายามอยู่ในที่ของตัวเองอยู่ในโหมดของตัวเองสักนิดหนึ่ง เนื่องจากมีไพ่ The Hermit เกิดขึ้น ไพ่ The Hermit เนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่เหมือนกับเราจะต้องหยุดนิ่ง และเราจะต้องเหมือนกับแสวงหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์กับตัวเราเองให้มากที่สุด เพื่อที่ให้ความรักความสัมพันธ์ของเรานั้นยุติความไม่เข้าใจกันแบบนี้นะครับ แล้วก็คลายในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่เข้าใจกัน พูดง่ายๆก็คือเราต้องทบทวนกับในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันผ่านมา เราอย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเรานั้นมาตัดสินในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากเกินไป ไพ่ Seven of Cups เกิดขึ้น Seven of Cups คือไพ่ของจินตนาการที่มันอาจจะเป็นความรู้สึกของตัวเราเองที่มันอาจจะไม่ใช่อยู่ในเรื่องของความเป็นจริง มันอาจจะทำให้ตัวเราเองนั้นเอาในเรื่องของความคิดของเรานั้นมาใส่กับความรู้สึกต่างๆที่มันไม่โอเคนะครับ สุดท้ายก็ทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหาใจกันอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีความที่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ไพ่ Seven of Cups เนี่ยมาบ่งบอกว่าบางทีเราอาจจะมีจินตนาการมีความคิดต่างๆที่อาจจะแบบเกินกว่าสิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับ ทำให้ตัวเราเองนั้นมีความวิตกความกังวลนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราทบทวนแล้วก็นั่ง นั่งสมาธิก็ได้นะครับ เพราะไพ่ฤาษีนี้เป็นไพ่ของการที่สวดมนต์ไหว้พระนะครับ หรือนั่งสมาธิก็ได้ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความคิดความเซนซิทีฟค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในตามจักรราศีเนี่ยก็เป็นดาวแห่งวิญญาณธาตุอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเนาะ ก็อาจจะทำให้ตัวเรานั้นมีความคิดที่ไม่หยุดนิ่งดังนั้นเราควรจะต้องไตร่ตรองกับความรู้สึกต่างๆให้มันนิ่งก่อน แล้วก็ทบทวนกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเราเองสักนิดหนึ่งจากไพ่ Nine of Pentacles นะครับ แล้วก็อย่าไปยึดติดกับความรู้สึกกับความ ต้องการกับตัวเราเองมากจนเกินไปจากไพ่ Four of Pentacles นะครับ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Nine of Pentacles กับ Four of Pentacles เนี่ยมาบ่งบอกว่าถ้าเรายึดติดนะครับมากเกินไป เราจะทำให้เราทุกข์มาก แล้วก็ทำให้เรามีแต่แต่ปัญหา แล้วเราก็จะต้องแบบสู้รบปรบมือกับเขาอะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ประมาณนี้นั่นเอง แต่ถ้าเราปล่อยวางความรู้สึกของตัวเราเอง แล้วก็อยู่ในที่ของตัวเอง คิดทบทวน แล้วก็พยายามแสวงหาความสุขนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ดีกับในเรื่องของสภาวะแวดล้อมรอบข้าง มันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นรีแลกซ์มากขึ้น แล้วก็เห็นในเรื่องของการรักตัวเองมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่า Nine of Pentacles เนี่ยหมายถึงการอยู่ในท่ามกลางของความสุขนะครับ แล้วก็ความต้องการของตัวเองมากขึ้น อะไรที่มันตอบโจทย์กับตัวเราก็พยายามไขว่คว้ามันไว้นะครับ อย่าไปโฟกัสกับความรักความสัมพันธ์มากเกินไป อย่าไปยึดติดมากเกินไป เพราะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ยังไงซะถ้าเราปล่อยวางความรู้สึก มันก็อาจจะมีแนวโน้มของการที่มีความรักที่ดีมากขึ้นนะครับ มี Six of Pentacles เกิดขึ้นด้วย Six of Pentacles เนี่ยบ่งบอกว่าสถานการณ์ถ้าเราอดทนรอคอยนะครับ แล้วก็มีความสุขในท่ามกลางของเอ่อธรรมชาตินะครับ หรือในเรื่องของ เราที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราเอง เติมเต็มให้กับคู่ครองคนรัก ให้โอกาสให้ในสิ่งที่ดีกับในเรื่องของ ทั้งสองฝ่ายนะครับ บางทีแล้วความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะดีขึ้น ทำให้เขาอาจจะมาตอบโจทย์กับตัวเราเองมากขึ้นนะครับ อดทนรอคอยสักนิดหนึ่ง ความรักความหวังของตัวคุณเอง อาจจะมีแนวโน้มของการที่เขาจะกลับมาเห็นความต้องการกับเรานะครับ หรือกลับมาใส่ใจดูแลกับตัวเราเองมากขึ้น บางทีความรักความสัมพันธ์มันมีความละเอียดอ่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเราเพียงฝ่ายเดียวแล้วก็จบทุกอย่างมันไม่ใช่ มันหมายถึงในลักษณะของการที่เรากับเขาบางทีอาจจะมีการเรียนรู้ระหว่างกันและกันไม่มากพอนะครับ หรือเราอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์อะไรกับเขา เหมือนกับที่เขาไม่ตอบโจทย์กับตัวเราเองก็ได้เช่นกัน บางทีเบื้องลึกเบื้องหลังของ ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างลึกซึ้งแล้วก็เยอะมากนะครับ ไพ่เนี่ยบ่งบอกว่ายังมีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักได้ ถ้าเกิดใครที่ห่างหายกันไปก็มีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมาได้นะครับ หรือมีโอกาสที่จะมี เขานั้นกลับมาใส่ใจนะครับ ดูแลกับตัวเราแล้วก็ take care กับตัวเราให้ความสำคัญกับตัวเราได้อีกครั้งหนึ่ง จากไพ่ Four of Wands เกิดขึ้น ถ้าเกิดเราเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขา แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกดี รู้สึกประทับใจ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับอยากจะกลับมา เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราอะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ขอให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนั้นใช้สติในการคิดแล้วก็ทบทวนกับทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งหนึ่ง เพื่อปิดรอยรั่วระหว่างกันและกันนะครับ ที่เรามาตรวจสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบสามสถานะกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ ความรักของคนโสดก่อนนะครับสำหรับชาวเมถุนเนาะ The World นะครับ Eight of Swords แล้วก็ไพ่ King of Pentacles นะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับมีโอกาสนะที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาถ้าเราพยายามนะครับที่จะขวนขวายบางคนอาจจะบอกว่าเราไม่ต้องขวนขวายละรอให้เขาเข้ามาก็ได้ใช่ครับมันก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาได้แหละแต่ถ้าเกิดเราใช้ในเรื่องของโอกาสของสิ่งที่เราไปแสวงหาบางทีอาจจะตอบโจทย์กับในสิ่งที่เราต้องการมากกว่านะครับเพราะว่าไพ่ Eight of Swords คือไพ่ของ ตัวเราเองนั้นจะมีชัยชนะหรือพูดง่ายคือเป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังนั่นเองนะครับมีไพ่ The World ด้วย The World หมายถึงในลักษณะของการเดินทางไกลหรือการที่ตัวคุณเองอาจจะพบเจอกับชาวต่างชาติก็จะเป็นไปได้นะครับเพราะไพ่ The World หมายถึงไพ่ต่างชาตินั่นเองเนาะกับไพ่เดินทางถ้าเกิดเรานะครับโสดเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะมีแนวโน้มของการที่จะมีคู่ครองคนรักเข้ามามีโอกาสมากเลยสำหรับคนที่เป็นคนธาตุดินนะครับราศีพฤษภกันมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างอายุมากกว่าตัวคุณนะที่จะกับ ที่จะมีโอกาสนั้นมาเจอตัวคุณเองนะครับหรือมาติดต่อสานสัมพันธ์คนที่จะเข้ามาชอบมารักคุณนะก็มีโอกาสจะเป็นทิศทางของคนธาตุดินมากที่สุดนะครับส่วนราศีธาตุอื่นๆก็มีโอกาสนะแต่อาจจะน้อยกว่าราศีธาตุดินเนาะก็มีโอกาสมีแนวโน้มของการเจอกันได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ มีความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงเดือน สิงหาคมได้เช่นกันสำหรับ คนโสดนะครับทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มี คนคุยนะครับแต่ยังไม่มีคอมมิตหรือยังไม่ได้สถานะความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้จะมี โอกาสนะครับความรักความสัมพันธ์ลงตัวหรือเปล่านะครับ Lover นะครับ แล้วก็มีไพ่สามไม้แล้วก็ไพ่ราชินีถือถ้วยนั่นเอง โอเคครับก็พอมีโอกาสนะครับที่คุณนั้นจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่บางทีแล้วอาจจะต้องใช้เวลาในการดูกันอีกสักนิดหนึ่งมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับสำหรับใครที่คุยกันเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณเองแต่อย่าเพิ่ง เขาเรียกว่าอะไรตอบรับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบชัดเจนเพราะว่าไพ่ The Lover เนี่ยหมายถึงในลักษณะของความที่เป็นหลักทางเลือกนะแสดงว่าเราอาจจะยังเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นตัวเลือกของเราก็ได้ไพ่อาจจะสลับกันนะครับมีอิทธิพลต่อตัวคุณคือเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับอายุมากกว่าตัวคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรคุยกับตัวคุณแล้วก็มีโอกาสปฏิติดต่อสานสัมพันธ์ต่อกันและก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์จากคนคุยขึ้นมาเป็นการคบกันก็อาจจะเป็นไปได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาและการรอคอยสักนิดหนึ่งคนที่เขาชอบนะครับเขาอาจจะชอบคนที่มีการอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ take care ดูแลเอาใจใส่กับตัวเขานะครับเขาอาจจะเลือกคนนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เนาะถ้าเกิดใครรอคอยเนี่ยมีโอกาสแล้วแหละที่จะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ต่อยอดและมีการพัฒนาแต่อย่างที่บอกนะครับว่าบางทีแล้วเราอาจจะต้องดูให้ดีดูให้ชัดเจนก่อนว่าเขาอาจ เลือกเราแบบคนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเขายังไม่เลือกหรือยังไม่ตัดสินใจบางทีเราอาจจะต้องคุยกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าสามไม้คือการรอคอย Lover คือไพ่ทางเลือกบางทีเขาอาจจะยังต้องเลือกอยู่ว่าเขาจะเลือกเราหรือเลือก อีกบุคคลหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาคุยอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเขาเลือกเราก็โอเคก็พยายามดูอีกนิดหนึ่งนะครับว่า ทุกอย่างจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังเนาะ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์แบบชัดเจนแล้วกันบ้างนะครับว่าจะมีแนวโน้มความรักเป็นเช่นไรนะครับ Judgment นะครับ เก้าดาบสามดาบนะครับ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังอาจจะมีแนวโน้มของการที่มีความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาทำให้คุณต้องเครียดวิตกกังวลแล้วก็มีปัญหามีโอกาสที่จะเจอความรักที่เป็น third party ความรักที่มีความผิดหวังเกิดขึ้นจากไพ่สามดาบเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าสิ่งใดหรือคุณกำลังมีความรักที่เป็น third party อยู่มันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกวิตกกังวลเครียดแล้วก็รู้สึกกดดันนะครับกับความรู้สึกต่างๆที่มีอยู่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับทุกข์ใจนะครับแล้วก็บางคนอาจจะฝันร้ายเลยแหละเนาะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองที่มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะครับแต่คุณมีแนวโน้มทิศทางที่มีโอกาสของการที่จะปลดปล่อยพลังงานตรงนี้ได้จากไพ่ Judgment นะ Judgment คือการปลดปล่อยพลังงานในด้านลบออกไปคุณจะสามารถเจอหนทางของการที่กลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหรือเคลียร์สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะเคลียร์ตัวเองให้ตัวเราเองได้มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับเพราะมีไพ่ Judgment Judgment เนี่ยหมายถึงการปลดปล่อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคแล้วเราจะแก้ไขปัญหาความรักได้โอเคมากขึ้นปรับความเข้าใจแล้วก็จูนกันได้มากขึ้นนะครับทำให้ความรักนั้นลงตัวอะไรที่มันฝันร้ายในอดีตคุณก็จะจบลงแล้วก็เริ่มต้นในสิ่งที่ดีกว่านะครับในทิศทางที่ดีเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ